สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สายัณห์ นิรันดรเจ้าของเพลงดังทิ้งเมืองกรุงกลับมาสู้ชีวิตที่บ้านเกิด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีโอกาสพบกับอดีตนักร้องดังท่านหนึ่งโดยบังเอิญเขาค่อนข้างผ่ายผอมในวัย ห้าสิบ ปีกำลังตำส้มตำให้บริการลูกค้าอยู่ภายในร้านส้มตำชื่อว่าครัวอีสานริมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ช่วงจัตุรัสหนองบัวโคกซึ่งทุกคนยังแทบจำไม่ได้ถ้าเขาไม่เข้าไปทักทายและแนะนำตัวว่าคือสายัณห์ นิรันดรเจ้าของเสียงร้องเพลงรองเท้าหน้าห้องเพลงดังในอดีตเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่ครองใจคนลูกทุ่งมาจนถึงทุกวันนี้สายัณห์ นิรันดรหรือพี่น้อยบอกว่าหลังจากงานร้องเพลงลดน้อยลงชีวิตค่อนข้างลำบากแต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตจึงไปขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่พักหนึ่งแต่ก็ต้องหยุดไปจึงไปหาที่เปิดเพิงร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในกทมแต่ไม่ประสบความสำเร็จอีกจึงเดินทางกลับบ้านตั้งหลักช่วงแรกก็ทำไร่มันสำปะหลังเลี้ยงชีพที่บ้านในอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิโดยเจ้าตัวกล่าวว่ากลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับทำไร่มันสำปะหลังแม้ร่างกายจะดูหม่นหมองไม่มีสง่าราศีเหมือนสมัยเป็นขวัญใจมหาชนแต่พี่น้อยยังยิ้มแย้มให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนและผู้คนที่พูดคุยด้วยอย่างสดใสเหมือนโลกทั้งใบยังเต็มไปด้วยความสวยงามเจ้าตัวกล่าวว่าผมทำใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เพราะไม่เคยยึดติดกับชื่อเสียงไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเป็นคนธรรมดาที่มีใจรักการร้องเพลงพอกลับคืนสู่สามัญทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เรายังเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดามันจะเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรชื่อเสียงเราไม่ได้มีมาแต่เกิดที่ได้เพราะแฟนเพลงเขาให้เราเป็นคนธรรมดาไม่เครียดอะไรชีวิตจะขึ้นจะลงญาติพี่น้องเขาเข้าใจโดยเจ้าตัวเล่าต่อว่าบังเอิญได้พบและรู้จักกับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งได้กรุณาเมตตายกที่ดินให้ปลูกร้านขายส้มตำซึ่งตอนแรกก็ทำเพิงร้านเล็กๆขายส้มตำแต่ต่อมาผู้ใหญ่ท่านนี้ก็มาลงทุนก่อสร้างร้านให้ใหญ่ขึ้นหมดค่าก่อสร้างไปหลายแสนโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนและคิดค่าเช่าที่ดินแม้แต่นิดเดียวซึ่งขณะนี้มีลูกค้าแวะเวียนมาทานที่ร้านครัวอีสานทั้งลูกค้าประจำและขาจรที่ร้านมีส้มตำก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งและอาหารอีสานบริการทุกวันซึ่งวันไหนว่างๆไม่มีงานร้องเพลงหรือติดธุระตนเองก็จะมาตำส้มตำให้ลูกค้าทานกันบางคนจำได้บ้างก็ให้ร้องเพลงให้ฟังอย่างไรก็ตามพี่น้อยยอมรับว่าในใจลึกๆยังแอบหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำเพลงจริงจังอีกครั้งหากยังมีบุญวาสนาอยากกลับมาจับไมค์สายมอบความสุขให้มิตรรักแฟนเพลงเหมือนเดิมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ